สวัสดีครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้พบพ้อกับ อีสานออดหลอดอีกคือเก่าครับผมมีเมนูแซ่บๆให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งอีกแล้วครับผมเมนูจากการเฮาไปปักเบ็ดมาล่ะแต่ว่าเป็นเมนูบ้านๆเลย รับรองว่าแซ่บ ลุงแบ่งเพิ่นไปหาอัน เอ่อเครื่องอยู่ครับไปหาเอียงน่ะหาผักเนาะแก
นะครับ
หาผัก เฒ่าแก่เราครับผม
โอ้ครับสวัสดีครับพี่น้อง
เมียนเอียงอยู่ครับคือจังกอกแกกกอกแกก <laughs> แหม
ของเล่นของเล่นของเล่น
เขาเอิ้นหยังก็พะเนียดเนาะ
เนี่ย
เอิ้นพะเนียดครับผมเฒ่าแก่เราเมียนพะเนียดเราอยู่
ของเล่นของเล่น
<laughs> มื้อนี้
<laughs> นี่ได้บุนี่
เมนูปลาช่อนใหญ่ครับผม อืม
ป้าเขาไปหามาเมื่อคืนเนาะ
อืม นึ่งใส่ผักแซ่บๆแล้วก็เอี้ยนนี่ ผมสับแล้วครับผมพี่น้อง จะมาออมใส่อันอิหยังล่ะ ผักโหระพาลุงแบงว่ะ แซ่บๆเบิ่งเนาะ
ว่าแต่สิ่งหนึ่งใส่ป่าเลย
<laughs> โอ้ <laughs> คลิปที่แล้วสงลุงแบงนี่ เสียงบ่ค่อยอันปานใดเนาะ เสียงบ่ค่อยมีปานใด ส่วนพริกเฮาจะอ่าเป็นปลาคอใหญ่เนาะครับผมพี่น้องครับผักเฮากับผักหลากชนิดนะในหัวในแคเฮานี่ก็ตัวนี้ก็จะเป็นผักดอกแคครับผมบักบวบในหัวตะแคนี่แหละ ส่วนบักแจ่วเฮาสิเป็นพริกเขียวครับผม อ่ะ เดี๋ยวขออันดับแรกก็ต้องคั่วบักพริกก่อนครับ โอ้มาแล้วครับได้ผักหยังมาครับ โอ้ยกระซังกระซังกระซังโอ้
เอาไว้ยังไงเออ
โอ้ย
โอ้ โอ้กับจักห้วานได้ดิ
โอ
เนาะ ขี้เดียดกระสังตัวนี้หมดยัง
โอ
เอาไปไป้ไงไปกิน
โอ้ลุงแบงเจิมก่อนตั้งไหนยังจังเลยพี่น้องเลย
เห็นกระสังเลย จึงได้ระเบียนมันสั่งโหดเปลี่ยน
เป็นจังไดครับ
สั่งโหดก็สั่งหน่วยนี่ ที่เหยียบอยู่แป๊ะๆอยู่เดียว เอาแต่ตัวไงโอ้
ลุงแบงครับครับผมพี่น้องครับ
สวัสดีครับผมไปเก็บปลาครับ
ได้ละได้ละมาแล้วเนาะครับว่า
ได้ ได้ครับของเราผ้านี่ละของออมเสียเย็นถูกต้องเลย
ตัวนี้มันบ่ครับ
สุดยอดหอมเถอะเบิ่งเด้อหอมเข้ากันเลยเสีย แต่กันออมใส่กระสังนี่จุดไฟเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไม้ก่อนเด้อ
โอ้ไม่ครับ
ไม้ตัวเตะกับสร้างกันจริงกูรู้กูรู้ ครับผมพี่น้องเทคนิคการขัวบักพริกกับหัวหอมให้มันสุกเร็วๆก็คือ ใส่น้ำอ้อเจาะให้มัน อ่า ต้มให้มันสุกก่อนนะว่าง่ายๆให้น้ำมันแห้งมาเถอะเราค่อยคั่วให้มันสีใหม่ๆมันจะได้สุกเร็ววิธีนี้ ถ้าบ่ทันถ้าบ่ใส่น้ำมันก็สิ
ไหนก้นซุป
ไหม้ก่อนสุกนะ น้ำน้ำอจอนี่คือน้ำหยังแม่
น้ำคุกคิก
น้ำคลุกคลิก
ตอนเยอะ
เดี๋ยวกินข้าวแล้วสิไหมลุงเหวียงก่อน <laughs> กระช่างกันตากไว้นะเลย
ๆมันใส่ ก็หามันใส่เลย
โอ้บ่
ได้ที่เตะกระซังเลย
<laughs> มาเกิดเด้อ
มันมีประมาณดอกมือนั่น
น้ำเริ่มแห้งแล้วมันก็สุกแล้วครับจักว่า
น้ำแห้งก็คือน้ำบกเนาะ
<laughs>
มา เอาไว้ร้านหน้าไปด้วยไปขอเราใส่ทีเดียว
โอเคเรากำลังเฮ็ดพะเนียดครับผมพี่น้องครับ
ของเล่นเด็กหน่อย
อ่าต่อไปขั้นตอนต่อไปเราก็สิ
หนึ่งป้าครับ
นึ่งปลาครับผมนึ่งใส่หวด
คางหมอก็ชัว
หนึ่งข้าวหมอ
ข้างข้างหม้อก่อนเนาะ
เออครับตัวต้องไปคางหมอด้วย ไม่ได้คางหมอด้วย
ปลาเราสิเอาอยู่เทิงๆนะครับผม สูตรนี้ต้องเอาปลาอยู่ข้างบนเอาผักอยู่ข้างล่างนะครับผมเวลาเรา อ่า โรยเกลือหรือน้ำปลามันออกไปนี่มันสิไปลงไปหาผักผักมันสินัวนะ
แม่นบ่
แม่นแม่น
ว่าว่าว่าสิเอาป้าไปเด้อให้มันตายง่ายเด้
<laughs> เดี๋ยวมันสิเละ โอเคเราสิโรยเกลือนิดหน่อยครับผม นิดหน่อย ปลาเราหมักแล้วล่ะครับผมพี่น้องครับ
เอาใส่ผักพลอยมันนัวเนาะ
แม่นครับ
ตามด้วยลาซาสุรส แซ่บในจบในซองเดียวนะ
แม่นครับใส่นึ่งปลาก็แซ่บผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อครับผมนึ่งปลาแต่ว่าใส่เข้าไปมันสินัวเดะ นี่โรยไปจั่งซี้เลยครับ นี่เหลือตัวนี้อีก
ผงชูรสใส่อีกโอ้
อืม
นี่ครับ
แต่บ่ใส่หลายดอกใส่น้อยๆก็พอ
พอมันนัว
เพราะมันนัว
โอเคครับผม เอาฝาปิด
ฝาใส่
ถึงเรื่อง
เอาฝาใหญ่ฝาน้อย
แล้วแต่มัก
ฮึบพอดีเลย
คัน คันเสียงใหญ่สิฟ้าใหญ่แน่
อืม
คันเสียงหน่อยฟ้าหน่อย
คือ คือคนถือกล้องพี่เนาะ
ครับแม่คน
เริ่มหอมผักขะแยงแล้วครับผมพี่น้องครับ อืมหอมผักขะแยง
ยามฟ้าแรง
เฮาสิอ่าใบตะไคร้เฮาสิบ่ได้กรองก้นหวดนะครับผมแต่ว่าใส่เข้าไปในหม้อต้มทางใต้เลย เวลามันเดือดขึ้นมาไอของ กลิ่นหอมของตะไคร้มันสิขึ้นมาหาผักหาปลาเองมัน แซ่บ ตอนนี้ลุงแบงค์ตำ พริกที่จะอ่อมเอียนครับผมพี่น้อง
สูตรอุดรนะครับ
สูตรอุดรวันนี้ลุงแบงค์จะโชว์ฝีมืออ่อมปลาไหลครับผม
สูตรอุดรนี่คันตั้มตั้มนี่ต้องใส่ครก
บ่
อืมคันอ้อมต้องใส่หม้อ
เนี่ยใส่กระทะบ่ได้บ่
ได้อยู่ครับ
มีหยังนะครับบอกพี่น้องนะครับ
มี ตะไคร้ พริก กับหัวหอมแล้วก็เอาเกลือใส่แน่
โอเค
แล้วก็อย่าลืมแต่สาก
เอาสากเจ้าของตำบ่ได้บ่
โอ้บ่ได้ดอกโคกสิแตก ออมลาวๆครับออมแบบ
แบบลาวๆอีสานบ้านเราครับผมจัดไปครับ
อีสานบ้านเฮา
ใช่ไหมครับผม
โอ้สุกแล้วสุกแล้วคันบักบวบสุกนี่คือสุกละ
แม่นครับผม
ป้า เอาเอาลงหนึ่งตัว
โอเค แล้วลงผีเนาะ ใส่ลงไปแล้วพริก สูตรอุดรครับผม
อืมบ่ใส่ถุงด้วย
<laughs> เอาพริกลงไปในกระทะคั่วให้มันออกมีกลิ่นกินแหน่จักหน่อยลุงแบงค์เราก็ใส่เนื้อเอียนลงไปครับผมพี่น้องครับ โอ้หอมเลยครับพี่น้อง ต้องเว้าไทยผสมลาวแหน่จักหน่อย
ออมครับผม
ต่อไปเป็น
น้ำปลาร้าครับ
น้ำปลาร้าครับผมใส่ลงไป หนึ่งทัพพีไม่พอครับผม
มา
สองทัพพี
พอเติมสามอีก ไป ถ้าแดดเนี่ยหอมเลยว่ะ เปิดอะไรหอมอย่างนั้น
สูตรอุดรนะครับผม ดูสิครับ เนื้อเอ็นเต้นดึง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 เลยครับผม โอ้เป็นตาแซ่บ ต่อเป็นเป็นไปยังครับผม
ขาดบ่ได้คือใบมะกรูดออมเอียน
ใบบักกูดครับผม
แต่ว่าแล้วแต่ผู้มัก
อ๋อ
ครับแล้วแต่ผู้มักผู้บ่มักก็
ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้
แม่นครับแต่ว่าใส่ละดี
แล้วแต่ผู้มัก
ใส่ก็ดี
ใส่นี่ล่ะดีแล้วแม่นว่า
แต่ว่าผักผมสิขัวใส่กันเลยนะครับ
ขัวไปเลยแม่นบ่
ครับผม
อ๋อ อันดับแรกเป็นใบสะไลครับผม
ครับแล้วก็ใบ ของแท้ของละมาใส่หลายครับมันเคี่ยว
โหระพาครับ เนี่ยบ่ใส่เบิดเลยบ่
บ่
อืมโหระพาก็คือผักอัน
กินกับก๋วยเตี๋ยวครับ
ผัก มะระขี้นกเรานะครับเฮ้ย บ่ผักสะไลคือผักมะระขี้นกครับผมพี่น้องครับ
เออ
อ่า โอเลครับผม
โอ้แล้วผ้าภาษาไทยคืออะไรแม่งหลัก
บ่ ก็โหระพา
โหระพา บัดภาษาลาวเราเด้
ผักกัน โหระพา
นี่ <laughs> จั่งใดนี่
โหระพานี่
ปึ๊บ
ราชาชูรสครับผม ใส่หลายแซ่บหลาย
ถ้าใส่หน่อย
ใส่หน่อยก็แซ่บคือเก่าครับ
แซ่บคือเก่าครับผมใส่ลงไป ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของช่องอีสานออดหลอดเฮาครับผมจั่งใดก็ฝากพี่น้องไว้ในเด้อครับผม ราชาชูรสครับ รสนี้จังไดโอ้กลิ่นหอมแล้วครับผมพี่น้อง โอ้ my god
เนี่ย โอ้ยจวด
ลูกโดดครับผมพริกขาวพริกเกลือเรานี่แหละใส่
กินเบิดบ่ครับ
อู้บ่เหลือครับผม
เดี๋ยวเติมน้ำ
นี่
เติมน้ำครับบัด
น้ำคุกคิก
ครับบ่บ่เสีย
เออ น้ำยังก่อนนะน้ำครก
ครับ
ถ้าบ่มีน้ำ ครกนี่ มันบ่แซ่บแม่นบ่มันต้องมีน้ำล้างครก รอให้เดือดเดี๋ยวกะ
ก็จะก็จะเอาน้ำล้างครกผมขี้คร้านล้างครกครับเพราะว่าเอาน้ำตัวนี้ล้างออกแล้วก็
กินได้ครับ โอ้พอดีเลย
พอดี
นี่คือพริกที่เฮาคั่วแล้วแต่บ่ทันได้ตำอยู่ครับผมจังหวะนี้ก็รอ อ่อม เย็นสุกเดี๋ยวผมขอตำบักแจ่วกันครับ โอเคครับผมพี่น้องใส่น้ำปลาแดก แล้วก็ ความเปรี้ยวจะใส่จากมะเขือเทศครับผม
เห็นเบิ่ง
เดี๋ยวให้ลุงแบงแต่ง
สวัสดีครับ
โอ้ยหายหน้าหายตาไปเลยเด้
โอ้ยช่วงโควิดครับแม่บ่บ่ปิดดังบ่เป็นหยังตัวเนาะ
เราก็อยู่แถวบ้านเฮานี่แม่นๆบ่
พาสมุนมายังว่าโอ้ย
มาหยังมาหาแม่ข้าม
มาหาแมงข้าม
โอ้ลูกชายเพิ่นบ่พอโดนมีเนื้อมีหนังขึ้นมาเลย
เออมาพอพอดี
บ่พอโดนเจ้าก็หนวดงอกขึ้นเนาะ
ว่าสิโกนมีเวลาโกนครับ มันตาปูตาโป้ครับ
พอดีมากินข้าวด้วยกัน
เอาเอาเอาก่อนครับโอ้ย
หนึ่งป่าแซ่บๆ
หนึ่งอยู่มันอิ่มมากบางหันเอง
เจ้าก็มีเนื้อมีหนังขึ้นบ่ค่อยเนาะ
บวมบวม
เมื่อวาน
บ่ฮู้กัน
เมื่อวาน เมื่อวาน
เหี่ยวดูดูช่วงนี้บ้านจะไปตรวจอยู่
มามามานี่ ผ้าเขาแต่งแล้วเลยได้ท่านนี่กระดงบักไงเลย มาครับผมพี่น้องครับ เสร็จแล้ว ออมแบบเล่าๆครับผมพี่น้องครับนี่สูตรอุดรลุงแบงเฮา ตำแก้วพริกเขียวครับผม เขาเอิ้นข้าวสวยบ่ลุงแบง มามามา เอาเย็น
มามากินต่อแล้วกันมา
นะ
เพชรบ่ล่ะสู่เพชรบ่ได้
ไม่รู้ละ
อืมเผ็ดมันก็มีถ้วยเดียวตัวนี้ มีแต่บักแก้ว นี่ออมกับบ่เผ็ดแต่ว่ามันมีลูกโดดเด้
มาแล้วเอาก่อน
ใส่หม้อก็ได้ใส่กระทะก็ได้
อืม
ย่างเข้ม
พอดีพอดี แซ่บๆเนาะ
มาพี่น้องมา อืม กินรสเจียวพี่เจ้า
บักแก้วพริกเขียว
กินรส
มาเย็นเพิ่นก็กินข้าวมาล่ะพาลูกเพิ่น
มาแล้วเขาว่าแล้ว
มาหาแมงข้าม
หาให้ข้าม
หาลายสาม
ช่วงนี้รักษาตัวอยู่โอ้ย ทางเดินอาหารบ่ค่อยดี เดี๋ยวปวดอือท้องก่อนใช่ไหม ที่จะเป็นสั้นก็สองกับปุกเลยยังไม่เห็นผลอยู่
อืมบักแก้วก็แซ่บบ่ พักครับผม
ป่าเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปน้อง
ได้สิมึง
ที่เมืองปลาคอนปลาคอ
ป้าไปรักแล้วนะ
บ่ได้รักเนาะ
อ่า
มันแซ่บบ่น่ะป้าเตะกระสั่งเลย
<laughs> อืม
ลงมา
หอมผักกระแยงเนาะ
อืม โอ้อืม
อืมเป็นไงแกว่า
โอ้เวท
ผมมัก
อืม แต่ผมว่า บ่แซ่บบ่สู้ปลาหลักดอกเนาะเถ้าแก่เนาะ
อะไรก็แซ่บอืมอะไรก็แซ่บเลย
<laughs>
มันจะแซ่บเป็นอย่างก็แซ่บครับ อืมหวานดีบ้าง โอ้เปื่อยดีว่ะ
อืม ปลาตัว
มันอยู่ตัวแล้วเนาะ
ปลาตัวนี้เริ่มมันแล้ว
มันแน่อยู่
อืม แล้วก็ ข่อยบ่ถือบ่เป็นหยังดอกข่อยบ่ว่าได้ปลาข่อยใหญ่ เพราะข่อยขี้คร้านเอามาให้เฮ็ดกิน
มาพี่น้องมาที่เขาแล้วกัน
คนหนุ่มไว้เนี่ยถึงอันถึกตะเว้นนี่เสร็จ
หืม
อันถึกตะเว้นก็เสร็จกี่ไฟตะเว้น นี่ว่ารอบแรกรอบนี่บ่อยากถืออยากถือรอบกู้รอบมา อืม
มาไว้เย็นมา
โอ้ยข่อยกินเผ็ดบ่ได้หัวหน้าเนี่ยวะแต่ข่อยกินเผ็ดได้ข่อยซัดแล้ว
ดูใกล้ที่เขาแล้วบอก
กินแล้ว
มาน้องเบส
กินบ่เผ็ด
เบสที่เขาแล้วเบส
มาเบนน้องเบน
ไอ้ใหญ่โตมาเฮือนแล้วบ่เบ็ด
นี่ก็สิขาคอเอามาเงี้ยบ่ได้หรอก ง่วงกล้วยง่วงบ่ไปเอา หลงงัว
ผมบวกกับแสบครับผม
ถือลายหลงงัวที่เราเว้ย
อืม
เอาหลายส่งที่สุด
ข้าวเหนียวเนาะ
เอาเนาะ
ตอนนกหน่อย หรือที่ ตัวไหนตอนนกหน่อย
อืมอันนี้ว่า ต้องขาดไปแล้ว
ก็จะเอามา เราฝึกกินหัวอาหาร ไปเราออกไปก่อนไหน
ครับ
เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวพาลูกน้องไปหาแมงคาบต่อ
โอเค
เดินทางเดินทาง ไปหา
<laughs>
เสียบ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 โอ้ย ไป
ด้วย
มาเย็นไปนะครับ พาลูกมาหาแมงข้าม มื้อนี้กับข้าวเราแบบบ้านๆเลย
อืม
บวช
ปลาใส่มือ
เนาะ
มา เออกำลังกินข้าวอยู่ บ่บ่ ยิ้มแล้วยิ้มแล้วตอนเย็นก็มันหนึ่งป้าน อ่าอ่า
ใช่เลย หืม
น้องปูแล้วเห็นไปอย่างนี้
เด็ก
อืม
ตีโซเบอร์มาที่ยำเลยวะ
ไอ้ปูเขาไปหา เนี่ยเนาะ
เราได้ของอะไรตี ขอให้เลยมาขอมันถึงตามเจียวเลย
เอาสิครับ
เอาเอาละครับ
มีภารกิจบ่
สำสำสำหรับคลิปนี้ครับขอฝากไว้เลยครับหนึ่งปลาคอใหญ่ออมเอียนแซ่บๆ แต่ว่าก็เน้นแนวออมเอียนฝีมือลุงแบงครับ
แต่ว่าประคอกับ
เศร้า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 บอกบอกสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้สำนี้นะครับสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับเศร้าเศร้าจะไปโฆษณาดูมาก่อนโอ้ย
ของเถี่ยได้ของเถี่ยเลย
เออกระหูอยู่กองเนี่ย
จักจักแท้บ่แท้แล้วอันกระช่างจักจริง
เออ
หลายตลบ
พูดพูดในโอ่ง
โอ้ยโอ้ยอย่า
โอ่งโอ่งแตกเลยโอ่งโอ่งเหล่าเลยว่าเตะแต่ละเทื่อเลย
อย่าเย้ย โอ้ยจะเป็นคนเย้ยครับ เออวันพระไม่มีวันเดียว
<laughs>